สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลูกมะนาว
มาปลูกมะนาวนะคะ ที่เพาะชำไว้นะคะ ที่ตอนไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ตอนไว้ค่ะ ออกรากแล้วค่ะ ออกรากติดลูกเลยค่ะ ออกรากนะคะ งอกงามมากเลยค่ะ เราปลูกแล้วไม่ต้องช้ำกันนะคะ ปลูกเลยตัดแล้วปลูกเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้รับชมกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ